ก็สวัสดีครับพี่น้องก็มาพบพ้อกับบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะก็อยู่ตรงไฮ่ตรงนาคือเก่าเลยพี่น้องมื้อนี้ ก็มาอัดฟางคือเก่าแล้วครับช่วงนี้ก็ช่วงฤดูกาลอัดฟางเนาะ ก็เป็น อาชีพเสริมที่ว่า รายได้ดีเนาะ รองจาก รถเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ภารกิจก็อยู่ ตรงไฮ่ตรงนาคือเก่าเลยพี่น้อง ก็ไปเรื่อยๆเนาะก็เฮ็ดผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุอุบัติเหตุน้อยนึงเนาะพี่น้อง เนื่องจาก รถโซ่ขาดเนาะ รถโซ่ขาด ก็เลย งานก็เลยเลทออกไปพี่น้องเสียเวลาไปครึ่งมื้อเนาะเพราะว่าผมซ่อม เวลาซ่อมเวลาหยังก็เฮ็ดผู้เดียวเนาะ เต็มที่ก็เชิญคนมาซอยจับซอยหยังซื่อๆนะพี่น้อง ส่วน การซ่อมก็ เฮ็ดผู้เดียวเลยพี่น้อง เนี่ยเป้าหมายก็อยู่ทางหน้าเด้อพี่น้องนะ ฟางก็ฟางสวยๆเนาะที่ ก็ฟางสวยๆเทิงเนินเนาะเพิ่นก็รับจ้างนะพี่น้อง เพิ่นก็บอกให้มาอัดให้เนาะ ฟางนี่ถือว่างามเลยเด้อพี่น้องสวยมากเลย ก็เดี๋ยวต้อง ย่างสำรวจอีกจักหน่อยพี่น้องว่า ฟางมันแห้งหรือยังเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่หมอกแห้งพี่น้อง หมอกแห้ง ส่วน ทางนี้ก็จะเป็นเครื่องคูโบต้าเนาะ เครื่องคูโบต้าคาดไว้เนาะ อาจจะเป็นตัวใหม่แล้วพี่น้อง135ถ้าเบิ่งไกลๆแล้วก็น่าจะประมาณนั้นเนาะ มาอัดไว้เนาะ ออกใหม่ลองเครื่องพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องก่อนอื่นเราก็ต้องมาสำรวจพื้นที่ก่อนเนาะว่า มันเสี่ยงแก่การจมบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องมาเบิ่งก่อนเพราะว่าผมอยู่เทิงรถผมแนมเบิ่งมันก็เชิงๆจะ ดินเปียกนะพี่น้อง ต้องเบิ่งอีกรอบนึง แกเจ้าของเป็นเจ้าของแกบอกแกขี่รถออกมาเนาะ ลมก็จะแฮงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่กลางท่งเนาะ ดินสภาพจังซี่พี่น้อง ดินทรายเนาะ ทราย ก็สิจบงานเนาะพี่น้อง ก็เหลืออยู่งานน้อยๆ งานหนึ่งเนาะ ก็เฟืองก็หนาดีอยู่พี่น้อง ก้อนก็ตกจนนี่ละ สิแล่นหาหม่องออกบ่ได้แล้วพี่น้อง ก็จะขึ้นไปเอาอีกจุดหนึ่งเนาะ อยู่ข้างหน้าเลยพี่น้อง ก็สิแล้วท่งนี้ไป แล้วก็อีกท่งหนึ่งก็อยู่ข้างในคือกันพี่น้อง ก็สิได้ลงเก็บให้เบิดเนาะ ก้อนก็สวยๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าก้อนมันเป็นจังไดเนาะ ก็ตรงดีอยู่เด้อพี่น้อง เนาะ แต่ว่ามันก็จะมีบางก้อนเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้อง มันก็เชือกมันก็จะประมาณว่าหย่อนๆ เนาะ เพราะว่าเพิ่งสับเชือกเนาะ เปลี่ยนจากเบอร์ 9 เป็นเบอร์ 8 เนาะพี่น้องเนาะ เชือกขนาดมันก็น้อยลง ทีนี้มันการยืดหยุ่นมันก็สิต่างกันพี่น้อง มันก็สิเฮ็ดให้ก้อนบิดเบี้ยวช่วงแรกๆ เนาะ แต่พอมันเข้าที่แล้วก็ตรงดีพี่น้อง ตรงดีเนาะ ก็ก้อนใหญ่ก้อนยาวเนาะ อันใดเบี้ยวแฮงๆ ก็คือว่ารถไถดันออกเนาะพี่น้อง <laughs> ช่วงเปลี่ยนเชือกพี่น้อง ขนาดเชือกมันบ่ส่ำกัน มันก็อาจจะเบี้ยวน้อยหนึ่งเนาะ บ่เกิน 10 ก้อนก็สิกลับมาเป็นปกติคือเก่าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือรถไถมันดันเนาะ มันก็เลยคือสิเบี้ยวๆ เนาะพี่น้อง ก็จัดทรงได้บ่แตกดอกครับ เพราะว่าเฮ็ดงานผู้เดียวเนาะพี่น้อง มันก็ต้องใช้รถไถซอยเนาะ ใช้เทคนิคต่างๆ นานาเนาะพี่น้อง เพื่อให้สะดวกสบายเนาะ แก่การทำงานของเฮาเนาะ ให้มันได้รวดเร็วขึ้นเนาะ ก็แม่นว่าจะลงมาเก็บออกก็มันก็ใช้เวลาโดนพี่น้อง โดดขึ้นโดดลง เหยียบแต่คันเร่ง เหยียบแต่คลัตช์เบิดมื้อก็ปวดขาแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็สิขึ้นไปเก็บข้างบนเนาะ อีกงานหนึ่ง แล้วก็โดดไปอีก ประมาณสองงานถึงสามงานเนาะ ก็จะลงอีกแปลงหนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็สิอยู่นำท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้องเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้อง ก็จะเก็บมื้อนี้ กะว่าก็น่าจะแล้วพี่น้อง เขตนี้เนาะ ก็พี่น้องท่านใดสิอัดต่อในเขตนี้ก็ติดต่อมาแล้วกันพี่น้อง แต่ก็แพลนไว้ให้เบิดมื้อเนาะพี่น้องเนาะ อย่างบ่ได้ก็ 300 400 ก้อนเนาะ อย่างน้อยเนาะพี่น้อง ก็จับกลุ่มกันมาก็เฮ็ดให้ได้พี่น้อง ซั่นก็สิเริ่มเก็บตกแล้วล่ะพี่น้อง คิดว่านะ ช่วงนี้ ฟางนาปีมันก็เริ่มจางๆ ลงแน่แล้ว เพราะว่าเครื่องอัดฟางก็เริ่มเข้ามาหลายหลายคันหลายแบรนด์เนาะ เข้ามาทุกยี่ห้อแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเห็นกันแล้ว เริ่มได้อัดแข่งกันแล้ว เริ่มเห็นกันแล้ว ก็เมื่อเช้าก็สิมีแม็กซี่เนาะ แม็กซี่อยู่ฟากพู้นหมดเลยพี่น้อง อยู่ฟากพู้นเนาะ เพิ่นก็อัดกันน่าจะแล้วล่ะ คือจั่งใด เพราะว่าคันแม่นว่าแล้วผมก็บ่คิดว่าน่าจะแล้ว เพราะมันเป็นทุ่งใหญ่คือกันพี่น้อง เป็นหลายสิบไร่คือกัน 40-50 ไร่คือกัน บ่น่าจะแล้ว เพราะเห็นวางใดๆ นี่ แต่ก็บ่เห็นรถ หรืออาจจะอัดบ่ได้ อัดได้เป็นบางส่วน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นน้ำเนาะพี่น้อง ที่ผมอัดนี่ก็ยวบๆ เลยพี่น้อง ขี้ดินน่ะ ล้อฝั่งทางกระบอกสูบฝั่งนั้นก็แล่นจม จมตลอดเนาะพี่น้อง ฝั่งทางกระบอกสูบเนาะ ทางจุดกระแทกเนาะ มันก็สิจมตลอด เพราะว่าดินช่วงนี้มันก็ตามสภาพนะพี่น้อง เพราะว่าฝนมันหล้าเนาะ มันเฮ็ดให้พื้นที่ชุ่ม แล้วก็เปียกตลอด มันก็เลยแห้งช้าพี่น้อง รถอัดฟางก็เลยลงเฮ็ดงานได้บ่สะดวกเนาะ ก็คือเก่าเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเนาะ เพื่อสิเป็นกำลังแรงใจเนาะ ให้บ่าวจิ๋วบ้านนาเนาะ ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้ส่ำนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ